สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot ที เอช อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งลูกให้กับลูกค้านะครับผม ตัวนี้เป็นถุงละหนึ่งกิโลนะครับจำนวนสองถุงนะครับ ลูกค้าสั่งยางด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าคลิปนี้มาถ่ายลูกให้ชมมันก่อนนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ตามหาอยู่นะครับ ลูกเหล็กใช้ยิงหนังสติ๊กนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับผมเป็นลูกแปดมิลนะครับ ก็จำนวนสองถุงก็คือสองกิโลนะครับผม คือใครที่อยากจะซื้อจำนวนเยอะๆเนี่ยผมมีจำหน่ายนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนแล้วก็ต้องให้ผมสั่งออเดอร์ก่อนเนาะ เพราะว่าคือผมไม่ค่อยจะซื้อมาเยอะมากเท่าไหร่ คือส่วนตัวแล้วผมจะเล่นหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าเป็นคนที่ยิงค่อนข้างเยอะนะครับ ในแต่ละวันถ้ามีเวลาว่างนะจากการทำงานแล้วเนี่ยก็จะมายิงมาซ้อมอะไรเงี้ย ซึ่งลูกพวกนี้บางทีผมไม่ได้ยิงเป้าซ้อมนะครับ ก็ยิงวัสดุที่มันวางตามพื้นน่ะนะครับ เป็นพวก ก้อนหินบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งเรายิงไปมันเพลินนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งลูกก็หมดละ ลูกเนี่ยหนึ่งถุงหนึ่งกิโลเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยลูกเนาะ ประมาณนะประมาณห้าร้อยลูกนะครับผม จากที่ได้ชั่งน้ำหนักมาแล้วก็เฉลี่ยมา มันอยู่มันจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยลูกนะครับผมห้าร้อยลูกนะครับ ถุงนี้ก็ หนึ่งพัน ลูกนะครับผมก็ยิงกันให้ สนุกสนานกันเลยนะครับผม คือใครที่ต้องการสั่งมากกว่าหนึ่งกิโลเนี่ยต้องแจ้งก่อนนะครับ คือบางทีของไม่พอของหมดนะครับ ผมจะสั่งให้นะครับ ใช้เวลารอประมาณ สองสาม วันก็ถึงละของนะครับ คือจะไม่สั่งมาทีเดียวหลายๆโล เพราะว่า บางทีผมเล่นหนึ่งกิโลแล้วก็ บางทีลูกค้าไม่ได้สั่ง ของมันก็จะค้างสต็อกเนาะผมก็เลยไม่อยากจะให้ของมันค้างสต็อกสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นของเก่านะครับ ก็ไม่อยากให้ลูกค้าได้รับของเก่าไปนะครับ ก็จะสั่งเป็นของใหม่ นะครับ เขาจะชุบน้ำมันมาอย่างนี้นะครับ ด้านในเป็นลูกเหล็กนะ นะครับ ขนาดแปดมิลนะครับ ก็เผื่อใครที่ตามหาอยู่เนาะนะครับ ลูกเหล็กแปดมิลใช้ยิงหนังสติ๊กนะครับ ใช้เล่นหนังสติ๊ก ก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะที่เพจ Slingshot ที เอช สำหรับราคานะครับผมก็จะอยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ค่าจัดส่งแปดสิบเจ็ด บาทนะครับผม ก็ถ้ายังไงสนใจติดต่อมาได้นะครับผม ถ้าต้องการเยอะกว่าหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลก็สั่งได้ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะฮะ ต้อง ดูก่อนว่ามีของไหมนะครับ แต่ว่าสั่งให้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา จะสั่งห้าโลหกโลเจ็ดโลได้หมดนะครับผม เผื่อใครที่จะนำไปจำหน่ายต่อหรือว่ายังไงก็ สั่งมาได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม